โอเคครับวันนี้ พามาหมดด่างครับพามาหมดด่างมา ไม้เก่ากับไม้เก่า พอดีกลับมาดูนะครับกลับมาดูว่าจะเจอแบบด่างแบบไหนนะครับอ่า ด่างจริงด่างแท้หรือว่าด่างเทียมนะครับ โอเคมาถ้ารับชมและที่สำคัญครับอย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ไป let's go โอเคครับ นี่ครับมาไม้เก่ากับไม้เก่า ไม้เก่า ริมทานครับริมทาน ริมทาน ริมทาน โอเคครับ ไปตามดูกันเลย ผมก็กลัวครับกลัวงูครับกลัวงู กลัวงูไม่กล้ากล้ามั่งหานมั่งนะครับ กลัวมั่งหานมั่ง ดูครับ ริมน้ำครับเมื่อก่อนปลาเยอะมากครับตอนนี้ก็ยังยังมีปลาอยู่ปลาเยอะปลาเยอะ โอ้โห อีกลาดงูพี่น้องเออ มาคนเดียวครับ มาคนเดียวจริงไม่ไม่กล้ามา แต่ก็ต้องมา เผื่อเผื่อเผื่อพีพีครับพีพีเพื่อนเพื่อน ต้องทำคลิปให้ดู ครับ ดูกับ ริมทานครับริมทาน โอเค ไปกับเราไปตามรับชมกัน โอเคไปเลย let's go เอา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  วงเว้ย ขี้กลาดเว้ย อุ้ยเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเจอหัวแล้ว หัวนะไม่ใช่ดำว่าดัง ดูนี่ ดูนู่นครับไกลๆหัวนะครับหัวนะครับพี่น้อง หัวพี่น้องเออ อะไรดุกดิกตรงนั้นล่ะพี่น้องกัน อีกลาดดิ โอ้ย โอเคครับเพื่อนๆมันเจอบอลแล้วครับ นี่ครับดูครับ ไม้นี้ครับน้องก็ออกลายแบบนี้เยอะแต่ว่าน่าจะไม่ด่างนะผม ถ้าด่างไม่ใช่แบบนั้น โอเคครับ ดูครับบอล บอลสเตอร่าครับ อืม ประมาณนั้นเลยพี่น้องเออ พี่น้อง แบบนี้ด่างไหมพี่น้องอืม ด่างแท้ด่างเทียมหรือว่าด่างอะไรคะ โอเค ไม่ด่างแน่นอนต้นนั้นอย่าไปมั่วมันเถอะ อะไรต้นอื่น โอ้ no มันรกพี่น้องมันรก รกปลาขี้กลาด
Nope.
ไม่รู้ใครห้าไปแรงมังไหม ไม่รู้ใครห้าไปแรงมังไหม เดินทิ้งก็กลัวทิ้ง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเจอแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคเพื่อนๆยังไม่เจอเลยนะครับ ยังไม่เจออะไรเลย ดูครับ ยังไม่เห็นเลยครับ ต้นที่ด่างจริงๆครับผมว่าเรามีคนมาหาไปแล้วเห็นมันเตียนๆครับเตียนๆโอเคเดี๋ยวผมเจอแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเจอแต่ต้นแบบนี้นะครับดู ไม่รู้น้องเขาด่างหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจดูครับนะต้นนั้นก็มีนะครับ อืม โอเคครับเราไปท่าดู คอยดูท่าดูต้นเด็ดๆดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจอ แบบนี้ครับ เขาด่างหรือเขาเป็นโรคครับพี่น้องดูครับ เขาด่างหรือเขาเป็นโรค ใบนี้ด้วยครับดู แต่ว่าที่รู้ผมเจอต้นอันนี้ด่างครับพี่น้อง พี่น้องเออดูครับ ต้นไม้ครับ ดูครับไม้ไม้ไม้ต้นหญ้าครับดู ดูน้องก็ด่างเลยครับพี่น้อง ดูใบนี้ดิครับพี่น้อง นี่ใบข้างน้อยนี่ครับพี่น้อง ดูครับ ดูครับ โอ้ยหญ้ามันแกวกนะครับโอ้ย กั้นเหลือเกินครับพี่น้องเออ ดูครับความด่างเขา เดี๋ยวผมค่อยกลับมาถอนครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันไปดูแบบอื่นกันก่อน โอเคครับ ดูครับ เพื่อนๆ ผมว่ามีคนมาหาไปแล้วแน่นอนเลย เห็นไม่เจอเลย
Okay.
กลัวผมก็กลัวนะครับพี่น้องเออ นี่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ดูครับดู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  แปลกครับต้นนี้แปลกแปลกแปลกดี อืมถึงต้นนี้ด้วยครับ ดูครับ อืมด้านหลัง ผมขอดูด้านหลังหน่อยตรงด้านหลังก็เห็นมองเห็นนะครับ อืม ก้านขาวลงลงต้นไหมครับลงต้นไหม อืม ไม่ลงครับพี่น้องเออ พี่น้องเออ โอเคถ้าผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะท้ายดูเด็ดๆนี่ครับเพื่อนๆผมมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับแบบนี้ แต่แบบนี้ผมดูในช่องคนช่องคนอื่นเขาครับ ถ้าถ้าเขาด่างจริงนะครับ
Okay.
ออกนอกอวกาศไปแล้วนะครับแบบนี้ ออกนอกโลกไปแล้วพี่น้องเออดู เขาด่างไหมครับคอมเมนต์หน่อย ขอความรู้หน่อยขอความรู้หน่อย โอเคเดี๋ยวนะผมเจอแล้วผมจะถ่ายดูทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจอหนึ่งต้นนะครับผมว่าต้นนี้น่าจะด่างนะครับดูดูดู ดูดู ครับใบนี้ด้วยครับดูดู เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นมองเห็นหรือเปล่าดูนะ น้องจะมีแต้มอยู่กับนี่นี่ ใบนี้ผมว่าต้นนี้มีโอกาสด่างเยอะครับ กับต้นนี้ครับเพื่อนเพื่อนดู ดูนะครับดูก็มีจุดขาวๆเยอะมากเลยครับ ถึงกับต้นนี้นะครับพี่น้อง ต้นนี้ครับ ผมว่ามันน่าลุ้นนะครับ ผมแกะใบนู้ดูครับมีรอยขีดขาวๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแต่ว่าไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับดูนะ ดู ไม่รู้กล้องโฟกัสได้หรือเปล่านะครับ มีขาวๆครับเดี๋ยวผมขอถอนก่อนนะครับขอขุดก่อนเดี๋ยวผม ขุดเสร็จแล้วผมให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ครับผมขุดเสร็จแล้วนะครับ อ่าต้นแรกครับดู อ่ามีจุดขาวๆนะครับถึงใบนี้มีแต้มขาวเยอะนะครับ เก็บไว้เก็บเก็บเก็บไว้เลี้ยงไว้ลุ้นนะครับ ถึงต้นนี้นะครับที่เป็น สี สีสีอะไรสีเหมือนสีสีเหลืองครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ดูครับดูดู อ่า ถึงต้นนี้นะครับพี่น้อง ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้มีจุดสีขาวเยอะมากเอ้ยจุดจุดแบบมันเยอะมากครับดู กล้องมันดูโฟกัสได้ได้หรือเปล่าครับโทษทีครับ ถ่ายคนเดียวกับลำบากโอเค เดี๋ยวไปเดินหาต่อครับ โอเคครับเพื่อนๆต้นนี้ด่างไหมครับดูครับ ผม ดูครับ น้องก็ด่างไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมได้จะได้กลับมานะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับดูครับเพื่อนๆดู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  ดูครับแบบนี้ด่างใช่ไหม ด่างไม่ด่างไม่รู้ผมเอาไว้ก่อน <laughs> เห็นแบบนี้ โอเคผมขอขุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเคครับเพื่อนๆนี่ผมไปเอาต้นนี้มาแล้วครับ ผม กลัวลืมนะครับนี่ เขาด่างแบบนี้อยู่แล้วหรือว่า เออเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือว่า แบบนี้เขามาด่างเองนะครับ ดูแล้วสวยมากสวยมาก อืม ดูครับเพื่อนๆ ดูครับความด่างเขานะครับ โคตรสวยเลย แบบนี้ธรรมชาติของเขาหรือว่า เขาด่างมาครับ โอเคคอมเมนต์บอกหน่อยครับ ผมไม่รู้ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูครับ บอลนาครับทำไม ทำไมก็เป็นแบบนี้ครับดูครับ แปลกดีครับใบก็ออกมาเป็นสองเฉกครับสองใบครับดูดูดูแต่ว่าใบเดียวกันนะครับพี่น้อง ดูโคตรแปลกเลยแปลกสัตว์ตอนนี้ต้องเอาครับมองเอาเอาไว้ก่อน โอเคครับเพื่อนๆดูครับ บอลเยอะมากเลยครับ แต่ผมยืนดูอยู่สักแป๊บแล้ว ไม่เจอแบบด่างเลยนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทีครับ ไม่เจอที โอเคครับถ้าผมเจอเด็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆในที่สุดผมก็เจอบอลด่างจริงๆครับครับพูดได้เต็มปากว่าด่างนะครับเพื่อนๆดูครับดูดูดู ดูเอาเองครับดูกดผิดครับพี่น้องหรือ ดูครับดูดูอุ้ย ในที่สุดในที่สุดเออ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  เจอจนได้ฮ่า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  ในที่สุดฉันก็เจอ ด่างขาวนะครับพี่น้องโอ้โห ขาวไหมเออใช่ด่างขาวถูกต้องแล้ว โอ้สวยเลยครับพี่น้องหืออุ้ย สุดจัดประบอก โอเค ผมขออนุญาตขุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขุดเสร็จเดี๋ยวผมให้ชมอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆในที่สุดผมก็เจอจนได้นะครับโอ้โหฮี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 ดูนะครับดู สวยมากครับ สวยมากนะครับ กล้องเป็นห่าเลยไม่โฟกัสได้อีกมั้งเฮ้ย โอ้ยกล้องกล้องเป็นอะไรวะ โอ้ยกล้องเป็นอะไรวะ ดูครับดูอุ้ยสวยครับสวยสวยมากสวยมากสวยมากอืม ในสุดผมก็เจอจะได้โอเคครับ เราไปติดตามรับชมกันต่อเลยถ้าผมเจออะไรเด็ดผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ไปเลย โอเคครับเพื่อนๆเรามาจุดที่สองครับ จุดที่สองเนี่ยผมจะดูให้แบบละเอียดเลยนะครับ เผื่อจะเจออีกครับรอยมีรอยมี คนมาหาแล้วนะครับแต่ผมยังโชคดีที่เจอครับดูครับเพื่อนๆดู รอยก็ถอนถอนตั้งไว้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไงเขาลืมว่าอะไรอยู่ด่างไม่ด่างก็ไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวถ้าผมเจอแล้วผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆดูผมเดินผ่านไปผ่านมาดู หลายครั้งแล้วนี่ผมเดินผ่านไปผ่านมา ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องดีกว่านะแป๊บเดียว โอเคครับเพื่อนๆดู ดูน้องนะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ผมข้ามไปแล้วครับข้ามข้ามไปข้ามมา ผมตอนขากลับนะครับผมเดินเดินเดินกลับมาเห็นแต้มนี้ครับ ดู ดูสิครับเพื่อนๆนึกจะเจอก็เจอง่ายๆนะครับโอ้โหโคตรสวยเลย ใบนี้นะครับพี่น้อง ขอรักหยุบเลหน่อยเนี่ย ไม่รู้เลยครับพี่น้องเออด่างไม่ด่างแต่แบบใบนี้ผมว่าด่างแน่นอนนะดู ดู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  ดูครับ ต้องโฟกัสอีกเออ ต้องโฟกัสนี่ไปถ่ายเนี่ยประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมลองหาเดินหาดูอีกแป๊บถ้าไม่เจออะไรเดี๋ยวผมจะกลับแล้ว โอเคครับเพื่อนๆผมมาเจออีกต้นครับดูครับ ต้นนี้ด่างไหมครับดู เพื่อนๆว่าด่างหรือเปล่า ผมก็จะกลับแล้วผมเดินเดินมาดูดูครับ ผมก็จะกลับแล้วบนคลิปมันจะยาวเกินครับทริปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับที่ผมได้มาที่ผมได้มานะครับ ต้นนี้นะครับดูครับ อ่าหนึ่งต้นนะครับต้นนี้ต้นต้นนี้หนึ่งต้น ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับอ่าประมาณนี้เลย โอเคสวยไหม <laughs> อ่าครับสวยมากเลยอ่า ดูครับอืมความหามครับ อืม สวยจัด กับต้นนี้ครับผมจะกลับแล้วนะครับเมื่อกี้ ผมจะกลับแล้ว นี่นะครับ เอ่อ เหลือกับ ที่เหลือครับผมจะ ขี้เกียจนะครับเก็บเอาออกมาแล้วพอดีมันใส่ยากนะครับโอเค ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ